เรียสเรื่องติดมือ เพราะว่าเขาเป็นเด็กแค่แป๊บเดียว เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็นอะไรลูก
ขนมปังกรอบนะคะ ยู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 
เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เปิดคลิปอะไรเมื่อกี้ เสียใจเหรอ เสียใจเรื่องอะไร ไหนบอกคุณแม่ถ้าน้องไม่บอกก็ไม่รู้ เสียใจเรื่องอะไร เป็นอะไรคะ อ่ะงั้นร้องไห้ให้เสร็จแล้วค่อยบอกแม่
ครับลูก
โอเค ร้องแบบนี้เดี๋ยวเสียงก็หมดค่ะ แล้วเราก็จะเจ็บคอแล้วคุณหมอก็จะขอดูคอแล้วคุณหมอก็จะฉีดยาเข้าไปในคอเลย เป็นอะไรลูก ถ้าลูกไม่พูดแม่ก็ไม่รู้ โอ้น้อง เป็นอะไร อ๋อ รู้แล้ว เสียใจที่ยกขาแล้วมามีบอกว่าไม่ดีใช่ไหม แล้วมันเสียใจทำไม ก็แค่ไม่ต้องยกเอง เอ้า แล้วมามีก็บอกว่ามันไม่ดี เพราะว่ามันเป็นท่าทางที่มันไม่น่ารัก มามีก็พูดตรงๆ ยุมามีก็บอกยุก็แค่ไม่ ยุก็แค่ไม่ทำ แต่ถ้ายุแบบว่าพูดแล้วร้องไห้แบบนี้ต่อไปไม่มีใครพูดด้วยนะ ให้มามีอุ้มไหม อุ้มไหม ให้มามีอุ้มไหม ให้มามีอุ้มไหม
เจ็บคอเลยลูก
น่ะเห็นไหม ไอเพราะอะไร เพราะว่าร้องไห้เยอะ มาเดี๋ยวมามีเอาน้องวางก่อน
เช็ดหน้าลูกเช็ดน้ำมูกเลย เอาค่ะเก่งเช็ดเองโอ้ยเช็ดน้ำมูกเลย
มา เอาอะไร
ดูยังอ่ะ
ก็ดูเลยค่ะ
ไม่เอาไม่อุ้ม
ก็แม่จะวางน้องเพราะมาคุยกับยูไงเพราะยูร้องไห้ ร้องเสร็จได้ยัง
แล้ว
โอเคร้องอีกไหม
เช็ดน้ำมูกก่อนลูกเช็ดน้ำมูกก่อน
ร้องอีกไหมคะเช็ดน้ำมูกนะน้ำมูกเป็นสีแดงเนี่ย เมื่อคืนแปรงฟันก็มีหนอนใช่ไหม ระวังหนอนจะออกมาทางน้ำมูกนะ มาแม่เช็ดให้ โอเค เสร็จแล้ว อยากให้เจนนี่อุ้มน้อง ไวทองเริ่มมาร้องเสร็จแล้ว
จะย่าหลับไหมคะ
ไอ้น่ารัก
อุ้ยเที่ยงแล้วมีคูปอง
ไอ้น่ารัก
เอามาเช็ดหัว
แป๊บนึงเที่ยงแล้วทุกคนมีคูปองนะ อ้าว ตะกร้าคู่หาย ลิ้นจี่เหลือเท่าไหร่
เองเลยค่ะน้ำมูกไหลแล้ว
โอ้ ทุกคนค่ะมีคูปองส่วนลด
เช็ดอีกทีนึง
เจลส้มกดได้เลยนะอยากหน้าใสนะคะอยากกู้หน้านะคะตอนนี้50 กรัมใช้ได้นานนะคะคุ้มค่าแน่นอน อยากอุ้มน้องแน่เลยไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้มีปัญหาเรื่องหนึ่ง ที่ทุกคนไม่เห็นในกล้องไม่ได้เกี่ยวกับอยากอุ้มน้อง พอร้องเสร็จแล้วเห็นไหมเขาร้องเสร็จเขาก็เล่นกับน้อง มีน้ำมูกออกไปจากอะไรคะ น้ำมูกขึ้นนะ
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวแม่เช็ดให้ ได้เอาไว้ น้องมีน้ำมูกไหม
นี่
อยู่ยูมีไหม มีหรือไม่มีคะ
มาอันนี้ของห้าง
แพ้ง่ายใช้ได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีจากส้มน้ำแร่ธรรมชาติแล้วก็ว่านหางจระเข้
สองสาม
ใครจะเอานะคะกดได้เลยใครจะเอากดได้เลย
สองสาม
4 ขวบไม่ให้ใช้นะเจลส้มเล็กเกินไปค่ะ จาย่าเลี้ยงง่ายขอบคุณค่ะ เพิ่งคลอดเนาะรอดูตอนโตดีกว่าหน้าใสใช้ดีขอบคุณรีวิวค่ะจ๋า
นะคะ ดูดูดูอันนี้บีบตรงนี้
บีบยังไงคะ
ไม่ห้องมีหนอนเหรอ
ใช่ เมื่อคืนไงถ้ายูไม่แปรงมันก็จะอยู่ในปากยูใช่ไหมแล้วยูแปรงมันก็ออกมาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันก็ออกมาแล้วคุณแม่ก็ดีใจมากเย้ย อ๋อตัวสีแดงเลย ใช่ไหม ไปสีแดงเลยนะ
เด็กหายเยอะนะ
น้องคนนี้เอง
ไม่เอา
พี่คะ
ไม่แบบนี้ตรงๆนะ มันมีสตาร์ท วางเครื่องดูด
หยุดแล้ว คุณเป็นใคร คุณเป็นใครเนี่ย
ต้องเครื่องดูดเหมือนที่ใน YouTube ไง
โอเค
ต้อง ไป โดนแกงได้เลย
เย
ดูน้อง
้
เจนจริงดูน้อง ตัวจริงดูน้อง
ยูจินอันนี้เป็นยูจินเหรอ โอเคค่ะ นั่นไงพี่เอง ใจอ่ะ ยูยูน่ารักขอบคุณค่ะแล้วแต่ลมค่ะ หน้าขาวใสใช้เจลส้มถูกต้องค่ะลิ้นจี่เข้าแล้วนะตอนนี้ลิ้นจี่ก็มีส่วนลดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ลิ้นจี่น้ำชงนะคะแบรนด์ส้มเจนรสลิ้นจี่นะคะรสชาติที่ทุกคนรอคอยเข้าแล้วเหมือนกัน นะคะลิ้นจี่กดในตะกร้าได้เลยเจลส้มกดได้เลยเหมือนกันเด้อ ยูยูเลิกใส่เพื่อนยังกลางวันไม่ใส่แล้วค่ะกลางคืนมีใส่บ้างฝึกบ้าง ที่บ้านก็แบบนี้โตมาตีกัน <laughs> เอ็นดูความเป็นพี่ขอบคุณค่ะ ธรรมดาค่ะอยู่ที่เราสอนกับแสดงตัวอย่างให้เขาดู แต่ก็ไม่ผิดหรอกค่ะ ชีวิตสีสัน ช่วยแม่เลี้ยงน้อง สวัสดีค่ะยูจินกินข้าวแล้วเจลส้มเรื่องสิวช่วยได้ค่ะมีวิตามินซีจากส้มพี่ๆเนื้อครีมเป็นเนื้อเจลเข้มข้นเลยนะคะเนื้อครีมเป็นเนื้อเจลเข้มข้นนะแล้วก็
ไม่ค่ะหนูไปไหนโดตีถึงแล้ว
ตอนนี้ เราตีสายไหม งำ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 
บ้านก่อนได้ไหมแม่
ได้
บ้านก่อน
รู้ว่าสั่งโรตีสายไหมไหมไม่สั่ง
เนี่ย นู่นนู่นดูดู
คนท้องใช้ได้ค่ะเจลส้มเจนนี่ใช้ตั้งแต่ตอนท้องเลยนะจ๊ะพี่จ๋าใช้ตั้งแต่ตอนท้องเลยขยันมากขอบคุณค่ะ เจลส้มเพิ่งออกลิ้นจี่เพิ่งมาไม่ขยันไม่ได้ ลิ้นจี่เพิ่งมาเจลส้มเพิ่งออกไม่ขยันไม่ได้นะจ๊ะจังหวะนี้ ลูกค้ากดเจลส้มไปคนละกระปุกได้เลยนะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ อ่านรีวิวในตะกร้าได้นะ อ่านรีวิวในตะกร้าได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เจลส้มทาหลังอาบน้ำเช้าเย็นได้เลยให้นมลูกทานได้ทาได้จ้า เจลส้มทาได้ ส้มเจนทานได้นะคะ ตะกร้าคู่เมื่อกี้หายไป ไม่รู้หายไปไหน
อยู่แม่อยู่นี่
อ๋อ เจเจกางมุ้งให้น้องละบำรุงหน้ากู้หน้าพังได้เลยนะคะ ใครไม่เคยใช้วิตามินซีในการทาหน้าแบบเจลแบบของเจนนี่นะคะ ยืนยันตะกร้าได้เลย ทำไมคะจาย่า เจล50 กรัมเลยกระปุกใหญ่ ทำไมคะจาย่า
ทำอะไรได้นะ
เลี้ยงน้องเหรอคะ ยูจินเลี้ยงน้องเหรอ เจลส้ม50 กรัมเลยค่ะ ทาครีมอยู่ใช้เจลส้มเป็นตัวแรกนะคะ พอเจลซึมเข้าผิวหมดก็ใช้ตัวอื่นต่อได้เลย
ตรงนี้
ใช้ร่วมกับครีมอื่นได้เลยนะคะ เนื้อครีมจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้เลย เป็นเนื้อเจลแบบนี้นะคะ เข้มข้นมาก
จุ่ม
มีลูกค้าซื้อไปแช่ตู้เย็นก็คือแบบเขาบอกว่ายิ่งแบบโดนหน้ายิ่งชอบ ยิ่งบำรุงแบบ จึ้งๆ เจลส้มใช้ดีมากค่ะ ใช้กลางคืนตัวเดียวจบเลย รู้สึกว่าหน้าเนียนซึมไว อุ้ยขอบคุณรีวิวค่ะ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ คุณแม่พักผ่อนเยอะๆนะจ้าเพิ่งตื่นเองจ้า จ้าย่าเออใช่ไหมเมื่อกี้ คุณแม่ยังไม่เช็ดเลย แพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ แพ้ง่ายใช้ได้นะคะ9 ขวบใช้เจลส้มได้ไหมน้องเริ่มมีสิวหรือยังคะ
ยังค่ะแม่ ลาโซลาปิ สูจากทอวินสัน อย่าไปอะไรผม
ค่ะ
ตุ๊บตุ๊บ
ค่ะ
พ่อแม่แม่แม่นะ
ค่ะ ค่ะ
好像
ค่ะ
好好好好。
น้องสะอึกไหมใช่ค่ะปกติค่ะ เด็กสะอึกเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวก็หาย บ่ต้องทาเฮ็ดเอียงเลย บ่ต้องเฮ็ดเอียงเลย สู่ ขอเช็ดอึให้น้องแป๊บหนึ่งนะคะ น้าแป้ว หยิบถังขยะกับทิชชู่แห้งให้หน่อย อ๋ออยู่นี่ มาค่ะจาย่า กินแล้วก็อึแล้วก็นอนแล้วก็เลอคนนี้
จองเที่ยวหรือยัง วางแผนทริปของคุณได้ง่ายๆด้วยแอป trip.com จองเที่ยวบินโรงแรมและตั๋วท่องเที่ยวได้ครบในที่เดียว
อะไร
If I were to give a
ปิดหมานี่ครึ่งหนึ่งด้วยค่ะ
my younger self.
แล้วก็ขอถังขยะใกล้ๆเลยทิชชู่ไว้ใกล้ๆเลย เพราะว่าอึบ่อยมาก
เดี๋ยวน้องให้
Папины, мамины, Джорджи там. Тебе эти маленькие, давай меня следующие. О, желтые как раз, это Пеппины. Это Пеппин диван.
ได้เลยไหมคะ
ได้แล้วค่ะ แล้วก็ตั้งเนี้ยกับทิชชู่ไว้ตรงนี้
Кто звонит? Пеппа? О, она ждет нас наверху на втором этаже. Идем к ней.
พี่อยู่ข้างบนค่ะ
Чьи тапочки? Ой, большие. Ты хочешь
น้องจะอึอีกแล้วเหรอคะ
Смотри, иди скорее.
ลองดูแล้วได้
А это компьютерный стол, наверное, мамин, да? Мама же у них постоянно работала. Сыграем в игру?
มีเด็กอึอึ
Ух ты, это Игровая, да? Кто это? А там паук живет. Ты видела? Ночь, и все спят. Ждем, когда будет утро. А, солнце взошло. И наступает рассвет.
เช็ดอื้อน้องก่อนค่ะ ทานอะไรนะ
Комната Пеппа с Джорджем. Внизу свинка Пеппа, ну идем. Она же нас ждет.
มามีเช็ดอื้อให้ตาย่านะคะ เพราะตาย่าอื้อทั้งวันเลย นมแม่มันดีจริงๆ ก็อื้อไปเลย ใช่ไหมคะ จ้า
สวัสดีค่ะ
ทำไมอยากได้ของเล่นแบบนี้อ่ะ
คนเข้าสู่ช่องเบบี้ดอทีวีนะคะ
ไหนลูก
วันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะมาแกะกล่องรีวิวเครื่องครัวไม้เซ็ตใหญ่เลยนะ
ไหน โอเค
นี่แบบนี้เลย ก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะคะ ทั้งเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องครัวต่างๆเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลย
จ้า
สวัสดีวันหยุดจ้า แม่กับเด็กๆไม่อยู่เหมือนกันนะ
เช็ดแล้วค่ะคนสวย
เพราะว่าไปเที่ยวบ้านคุณตาคุณยาย วันนี้ก็เลยเป็นวันว่างของแม่ แม่ก็เลยจะมาทำอาหารเมนูโปรดของแม่กินเองซะเลย เริ่มแรก แม่ก็จะทำของหวานก่อนเลยนะ มาดูกันว่าแม่จะทำเมนูอะไร ตอกไข่เป็ดลงไป2ฟอง นี่เป็นเค้กแป้งจ้า
รับชมจากนครศรีสวัสดีค่ะ
ตามด้วยบลูเบอร์รี่
ซื้อสินค้าได้นะคะ คนละออเดอร์ออเดอร์เด้อ
แล้วก็แอปเปิ้ลนะจ๊ะ ใส่นมลงไปด้วย ต่อไปปรุงรสด้วยน้ำตาล
นะคะนมวัว
น้องบัวเหรอคะลูก
ฟี่จะได้มีรสขมนิดๆแม่ชอบมากเลยละจ้า
โอ้
สุดท้ายก็โกโก้จ้า
โกโก้
ใส่ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ นี่จ้า ได้เนื้อเค้กแล้ว ตักใส่จานได้เลย แม่ก็จะตกแต่งหน้าเค้กด้วยนะ
ทำอะไรคะ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องจ้ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าเตาอบกันเลยจ้า
น้องอึอึ
สุกแล้วนี่นา
เชียร์แล้ว
ถูกแล้ว
ส้มเจนให้นมน้องสามารถทานได้นะ
นี่ได้แล้วจ้าเค้กของแม่ ต่อไปแม่ก็จะมาทำต้มยำทะเลนะจ๊ะ
ไม่หลุด IF ใช่ไหมถ้ากินในเวลาก็ไม่หลุดจ้า
นี่เป็นวัตถุดิบที่แม่เตรียมไว้
คำว่า IF เนี่ยนอกเวลากินได้แค่น้ำเปล่า
ก็จะมีปลาหมึกนะ
เท่านั้น แต่ว่าข้อดีของการกินเวลาทำ IF คือมันทำให้เราไม่โหยน้ำตาลด้วย
จ้า
เพราะว่าส้มเจนมันหวานอยู่แล้ว
ปู
ขยันกันทั้งบ้านเลยขอบคุณค่ะ
ตามด้วยกุ้ง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย อยากกู้หน้าพังกดเจลส้มได้เลย
แล้วก็ปลา
ส้มเจนเสริมภูมิคุ้มกันลดสิวผิวใสค่ะถ้าเจลส้มเนี่ยเป็นเจลบำรุงผิวหน้าตัวใหม่ของเจนนี่
แล่เอาไว้ จ้า
ที่ตอนนี้คนเริ่มได้ของแล้วก็เริ่มแบบรีวิวกันแล้วนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้ลิ้นจี่เข้าแล้วด้วย
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องต้มยำ แม่ก็จะหั่นพริกก่อนนะ ต้มยำจะได้แซ่บๆ
นะคะไปเชียร์กิฟวันไหนน่าจะช่วง final เลยค่ะ วิตามินให้นมบุตรทานได้คุณแม่ขยันขอบคุณค่ะ